ครับสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Bao rin นะครับถนนกาญจนาภิเษก จากบรมราชชนนีนะครับไป อำเภอบางใหญ่นะครับ ไปแครายบางบัวทองนะครับสุพรรณบุรี นี่ก็คือสะพานข้ามคลองนะครับคลองมหาสวัสดิ์ ก็ยังเป็นถนนกาญจนาภิเษกอยู่นะครับผมจะไปถึงบางใหญ่นะครับคลิปนี้ เป็นบรรยากาศของวันอาทิตย์นะครับ พานั่งรถเที่ยวกันนะครับ ก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นโรงงานผลิตน้ำนะครับมหาสวัสดิ์ น้ำจากคลองมหาสวัสดิ์นะครับก็เป็นคลองประปานะครับ ก็เป็นโรงประปานี่แหละครับ นี่ก็เป็นสะพานข้ามคลองอีกอันหนึ่งนะครับ บางใหญ่บางบัวทองบางปะอินนะครับตรงไป เนี่ยด้านซ้ายก็จะมีขายพวกกระถางดอกไม้ขายพันไม้นะครับ วัดส้มเกลี้ยงก็มีนะครับแถวนี้8:45 น.นะครับ สะพานข้ามคลองนะครับบางคูเวียง ตรงนี้ออกซ้ายสุดนะครับจะไปขึ้นสะพานพระราม 5นะครับไปถนนนครอินทร์ ไป ข้ามสะพานพระราม 5ไปนนทบุรีนะครับ ตอนนี้ก็เข้าเขตจังหวัดนนทบุรีกันแล้วล่ะ อำเภอบางใหญ่นะครับ โลตัสนะครับนี่ห้างโลตัส บางใหญ่ บางใหญ่บางคล้อนะครับบางค้อนะครับ <laughs> แถวนี้ ใครอยากจะมาซื้อปุ๋ยซื้อพันธุ์ต้นไม้นะครับนี่มะม่วงมีกล้วย มีรูปปั้นต่างๆนะครับกระถางดอกไม้ มีดินมีปุ๋ยนะครับมีหมดเลย แถวนี้นะครับด้านซ้ายซ้ายสุดนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย ก็อยู่ในเขตจังหวัดนนทบุรีนะครับ บรรยากาศของวันหยุดวันอาทิตย์นะครับ พานั่งรถ เที่ยวกันนะครับบรรยากาศถนนหนทางในกรุงเทพ แล้วก็ปริมณฑลนะครับ ถนนกาญจนาภิเษก วงแหวนตะวันตกนะครับ นี่ครับด้านซ้ายก็จะเป็นโรงพยาบาลบางใหญ่นะครับ เข้าซอยนี้ไปนะครับ ไปวัดไผ่เหลือง เข้าไปลึกเลยนะครับซอยนี้ ด้านขวานะครับจะเป็น วัดคงคานะครับที่ผมมาทำบุญเมื่อ ต้นปีนะครับเมื่อวันที่1ที่ผ่านมานะครับ วัดคงคา บางแม่นางนะครับเข้าไปทางด้านในนะเลี้ยวซ้ายเข้าไป ข้างหน้านี่ก็จะเป็นบางใหญ่นะครับ เขาจะมีการก่อสร้างอยู่นะครับตรงแยกบางใหญ่ ถนนรัตนาธิเบศร์นะครับเป็นการก่อสร้างทางมอเตอร์เวย์นะครับสายบางใหญ่กาญจนบุรี นี่คือถนนในประเทศไทยนะครับ ในเขตจังหวัดนนทบุรีนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็เข้าเขตก่อสร้างกันแล้วนะครับ ทางมอเตอร์เวย์นะครับสายกาญจนบุรีนะครับนี่ บางใหญ่กาญจนบุรีนะครับมอเตอร์เวย์ มาจากถนนรัตนาธิเบศร์ กาญจนาภิเษกนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นห้างเซ็นทรัลนะครับนี่เซ็นทรัลเวสเกต บางใหญ่นะครับอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี ก็มีเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ ด้านซ้ายก็เป็นตลาดบางใหญ่ เมอรี่คิงนะครับ เมอรี่คิงบางใหญ่ ตอนนี้ก็เป็นบิ๊กคิงนะครับ ไม่รู้ว่าห้างยังเปิดอยู่หรือเปล่านะครับนี่บิ๊กซี มีเซ็นทรัลบิ๊กซีนะครับบิ๊กคิง ถนนกาญจนาภิเษกนะครับก็จะยาวไปนะครับผมก็คงจะไม่ได้ไป ต่อถึงนู่นนะครับ จะไปยูเทิร์นข้างหน้านี้นะครับ สำหรับ รถที่วิ่งตรงไปก็จะไป ปทุมธานีนะครับไปสุพรรณไป อยุธยาบางปะอินนะครับ ใครที่จะไปต่างจังหวัดไปสระบุรี ไปภาคอีสานภาคเหนือก็ตรงไปเลยนะครับ สถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ สถานีบางไผ่ คลองบางไผ่นะครับ ฝั่งขวาจะมีอาคารจอดรถด้วยนะครับ ก็จะยูเทิร์นกลับไปทางเดิม เป็นฝั่งกาญจนาภิเษกขาเข้า ภาพมันก็จะย้อนแสงหน่อยนะครับ ทั้งขาเข้าและก็ขาออกนะครับรถก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ตอนนี้ก็อยู่แถวบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีนะครับ เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะ ตลาดบางใหญ่นะครับสถานีตลาดบางใหญ่ ด้านหน้าก็จะเป็นห้างเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ สาขาบางใหญ่ นี่ครับห้างเซ็นทรัล การก่อสร้างนะครับมอเตอร์เวย์สายกาญจนบุรีนะครับ รัตนาธิเบศรบางใหญ่กาญจนบุรีนะครับนี่โอ้โหฝั่งนู้นเขาก็ ทำมาได้เยอะแล้วนะครับ จะเป็นถนนวงแหวนขนาดใหญ่อีกวงหนึ่งนะครับตรงนี้ บางใหญ่นะครับ นี่นะครับ ยังดูไม่ออกว่าเขาจะวนไปทางไหนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นทางลงนะครับ วนลงมาทางตรงนี้นะครับจะไป เข้าไปในกรุงเทพนะครับนี่ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอล่ำลากันไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับกับช่อง Bao rin วันนี้ลาไปก่อนนะครับกับบรรยากาศถนนกาญจนาภิเษก ไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ